วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใจความสำคัญของใช้เต๋าปกครองแผ่นดิน ปีศาจไม่สำแดงฤทธิ์ มิได้อยู่ที่มีปีศาจและเทพหรือไม่ แต่อยู่ที่ปฏิบัติตามเต๋าได้หรือไม่ หากสามารถใช้คุณสมบัติเต๋าในการปฏิบัติตน และใช้จุดเด่นของจักรวาลในการแสดงตนได้ ขอเพียงไม่ทำร้ายมหาชน ไม่ฉกฉวยผลประโยชน์ ก็จะได้รับพลังความช่วยเหลือ และการดูแลจากกาลเทศะที่แตกต่างกันของจักรวาล ผู้ที่มีเต๋าทุกคน ล้วนไม่เรียกร้องที่จะได้รับอะไรจากโลก ซึ่งการไม่เรียกร้องมิได้เท่ากับไม่มี สิ่งที่ได้จากคุณธรรมหนาแน่น และชีวิตที่ฟ้าลิขิต ไม่ต้องเรียกหาแต่กลับได้รับเอง ดังคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่เจ็ด ที่กล่าวว่า เพราะไม่เห็นแก่ตัวจึงประสบความสำเร็จ อรุณสวัสดิ์ ขอนำส่งการแบ่งปัน เกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ สี่สิบหก และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเก็บเกี่ยว ระหว่างมีเต๋ากับไร้เต๋า เป็นเรื่องของระดับ สามจุดสาม ระหว่างมีเต๋ากับไร้เต๋า เป็นเรื่องของระดับ ในเวลาปกติ หากเรากล่าวว่าใครมีเต๋า นั่นมักเป็นการประเมินค่าต่อใครคนหนึ่ง ในระดับสูงสุดแล้ว การที่เรียกว่าผู้มีเต๋า หมายถึงคนที่กุมระดับได้ ส่วนผู้ที่ไร้เต๋า คือคนที่ไม่อาจกุมระดับได้ แต่เราจะตัดสินชี้ขาดระดับอย่างไร นี่ต้องอาศัยภูมิปัญญาแล้ว ยกตัวอย่างรูปร่างและจิตใจของคนเรา ส่วนใหญ่มักเปลี่ยนแปลงไปตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมภายนอก เพราะในขณะที่ยังไม่ได้ก่อเกิดเป็นโลกทางจิตภายในที่มั่นคงของตน มนุษย์จะควบคุมตนเองได้ยาก มักอดที่จะซึมซับความคิด พฤติกรรม และข้อมูลต่างๆจากโลกภายนอกไม่ได้ แต่ชั่วชีวิตนี้ของคนเรา การมองผู้อื่นไม่ใช่เป้าหมาย แต่การรู้จักตนเองจึงจะมีความหมาย อันที่จริง วิสัยทัศน์คือโลกของคนคนหนึ่ง มนุษย์จำเป็นต้องยกระดับจิตวิญญาณ ให้มีมิติที่สูงขึ้น จึงจะมองเห็นภาพรวมทั้งหมด และกุมระดับที่ไม่เอนไม่เอียงนั้นได้ วิธีหนึ่งเดียวในการขยายขอบเขตจิตใจ และยกระดับภูมิปัญญาคือ การฝึกฝนเต๋าและสร้างคุณธรรมดังที่กล่าวไว้ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิง มีเพียงการยกระดับเต้าเต๋อจนถึงมาตรฐานหนึ่งแล้ว จิตใจผ่องใสสงบนิ่งเพียงพอแล้ว มนุษย์จึงจะมีความสามารถในการตรวจสอบ และแก้ไขข้อบกพร่องของตนเองได้ แต่คนทั่วไปมักสงบนิ่งไม่ได้ ดังนั้น สายตาจึงมองสู่ภายนอก และจิตใจจึงมักเตลิดออกไปข้างนอก สาเหตุที่อยู่เบื้องหลังคือ ยังมีคุณธรรมไม่เพียงพอ ความต่างระหว่างคนแต่ละคน มองภายนอกเป็นความต่างทางฐานะการเงิน หรือรูปร่างหน้าตา แต่อันที่จริงคือ ความต่างของพลังงานกับอานิสงส์ และพื้นฐานทางจิตใจกับเต้าเต๋อ เราควรฝึกฝนคุณธรรมของตนอย่างไร สำหรับเรื่องนี้ วิธีการที่ท่านเหลาจือ มอบให้ไว้คือ รู้เพิ่มเมื่อศึกษา ฝึกธรรมะบกพร่องลดน้อย มีเพียงบนพื้นฐานของการไม่หยุดการศึกษา และลดความทะยานอยากของตนอย่างต่อเนื่องเท่านั้น จึงจะขจัดจุดบอด เข้าใจความเป็นจริง พบจุดเชื่อมโยง และกุมความพอดีได้ นี่แหละคือระดับ อันที่จริง การค้นพบระดับ คือการตระหนักรู้ถึงกฎในเวลานั้น คนเราจะเกิดจิตเคารพยำเกรงขึ้นเองตามธรรมชาติ เคารพยำเกรงเรื่องราวรอบตัว รวมถึงกฎธรรมชาติ รู้ว่าตนควรและไม่ควรทำอะไร จากนั้นจึงรวบรวมสมาธิ ทำสิ่งที่ควรทำให้ดี นี่คือการแสดงออกของความมีเต๋า ชีวิตคนเราเปรียบเสมือนไม้บรรทัด การเดินหน้าถอยหลัง มีระดับที่พอดี แต่ละคนล้วนใช้ชีวิตที่คู่ควรกับคุณธรรมของตนได้เท่านั้น อันที่จริง ความดีงามทั้งหลายในโลกนี้ ล้วนเกี่ยวพันกัน คนดีไม่เคยได้รับความไม่ยุติธรรม แม้จะเป็นการทำความดีเพียงเล็กน้อย ที่เทียบกับเต๋าไม่ได้ หรือกุศลจิตที่ไร้รูปไร้เสียง ล้วนมีแสงสว่างในตัวเองทั้งนั้น ประสบการณ์ที่ผ่านมาของเราในบัดนี้ ล้วนมีที่มาจากความคิดแรกเริ่มของเราเอง สิ่งที่เราจะมีในอนาคต ก็เริ่มจากคำพูดและการกระทำของเราในปัจจุบัน ผู้มีเต๋าจะเป็นคนดีต่อไปเรื่อยๆ เขาจะถามหาแต่ความจริงใจ ไม่เคยคิดเล็กคิดน้อย หากท่านเป็นเช่นนั้นได้ ท่านก็เป็นผู้มีเต๋า โชคดีกำลังตามหลังท่านมา อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด